สวัสดียามมื้อแลงคือเก่าเหรอครับพี่น้อง อันนี้ปลาพริกเด้อครับนี่ ผมเฮ็ดเล้าแปลงนี่เรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดสับเรียบร้อยแล้ว เฮ็ด เล้ากันพริกนะครับ เฮ็ดสุร่องเลย เพราะว่ามือก้อนนี่ครับหักสีกออกสองสีกออกสองงาพี่น้องมันหนักไหมมันสีกเลย มันสีกแถวนี้ครับนี่ครับสีกแถวนี่เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดร่องโอ้ผมบ่ได้เฮ็ดเล้ามัน มานี่ก็เลยมาเฮ็ดครับเฮ็ดแล้วเบิดแล้วพี่น้องนี่ ขนาดบ่ล้มนี่พี่น้อง ขนาดมันบ่ล้มมันยังสีกครับมันหนักหน่อย หมู่ไหนมันเป็นไหมพี่น้องเบิ่งไหมมันครับผมครับ หมู่ไหนมันเป็นครับผม เพราะว่าหมู่ที่มันเป็นแล้วคือหมายถึงว่า หมู่ที่ปลูกก่อนครับ เพราะพริกแปลงนี้เป็นพริกสี่รุ่น ปลูกสี่เทียง่ายๆพี่น้องคือปลูกสี่เทียเพราะว่ามันไอ้ตาย รุ่นแรกรุ่นสองตายรุ่นสามก็ตายรุ่นสี่ครับก็ตายครับพอรุ่นสี่เอาพริกถาดมาลง ก็เลยเฮ็ดไม้ไผ่เฮ็ดเลียนล้าววัตถุร่องครับไม้ไผ่ลำหนึ่งพาแปด พาแปดสี่ครับลำหนึ่งตัดยาวๆเลยตัดถึง ตัดผมตัดหอดเงาครับไม้ไผ่น่ะพาแปดสี่ลำหนึ่งครับ แล้วก็เอามาเฮ็ดร่องนี่นะครับ แปลงนี้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วบ่ต้องดูแลหยังมากมายแค่ว่าบำรุงดูแลรักษาทางใบพอปุ๋ยหยังใส่เบิดแล้ว อันนี้แปลงนี้กำลังขึ้นกำลังเฮ็ดครับแปลงนี้ แปลงนี้หลายก็แปลงนี้นะครับนี่ นี่ แปลงนี้ผมต้องมาเฮ็ดร่องคือกันนี่แหละครับต้องมาเอาต้องมาเอาฟางปกเบิดคือกันครับ เอาฟางปกร่องคือกันนี่แหละเอาฟางปกแล้วก็ต้องมาเฮ็ดล่าว เฮ็ดล่าวคือกันครับ สุร่องสุร่องเลย เฮ็ดแบบว่าหันละ แปลงนี้ไรกว่าครับไรกับงานหนึ่ง พริกตัวนี้สามพันเกือบสี่พันต้นครับพริกยุบแปลงนี่ ยุบแปลงว่าหันครับพริกหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าต้น แต่ว่าแปลงนี้พริกสามพันกว่าต้นครับเกือบสี่พันต้นครับพริกแปลงนี้พอไรกับงานหนึ่ง เป็นพริกซุปเปอร์ฮอตกับอัมพวาโกปนกัน ส่วนใหญ่นี่เป็นอัมพวาโกครับซุปเปอร์ฮอตหน่อยๆข้างหลังนั่นนั่นบ่ค่อยใหญ่บักพริกประมาณ บักพริกประมาณเดือนเดือนเศษครับข้างหลังบ่ค่อยใหญ่เป็นหยังคือบ่ค่อยใหญ่ เพราะว่าผมเฮ็ดผิดสูตรมัน ผมลงดินแล้วใส่ปุ๋ยแล้วใส่ฝุ่นเลย มันต้องลงดินแล้วใส่ปุ๋ยจักอาทิตย์หนึ่งแล้วจังค่อยใส่ฝุ่นน้ำก้นครับ เวลารดน้ำ ปุ๋ยมันก็บ่ฝุ่นมันก็บ่ค่อยเปียกลงปานใดเด้อครับเพราะว่ามันสปริงเกอร์เนาะครับนี่ ต้องต้องใส่ไว้หลายมื้อเติบมันค่อยสิ ซุ่มลงไปแม่นบ่ล่ะ ปกตินี่ตามสูตรมันต้องใส่ปุ๋ย รดน้ำจักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาใส่ฝุ่น นี่หมู่นี่ก็คือแล้วๆแบบพี่น้องนี่ครับนี่ ปลูกฟางเลยเด้อครับหมู่นี่ ปลูกฟางไปแล้ว ปกฟางแล้วจังซี่หญ้าบ่ขึ้นเด้พี่น้อง หญ้าบ่ขึ้นครับไม่ว่าขึ้นก็ขึ้นกับปิกกับไปหลุมห้อยๆหายไปขึ้นกับปิกกับไปขึ้นมันกับจับไปครับบ่ขึ้นหลายบ่ขึ้นหนา เพราะแปลงข้างล่างนะครับที่ผมมัดล้าวไปผมตั้งตั้งแต่ใส่ฟางมาที่เขาสองเดือนครับบ่ได้หลุดได้เขียเลย แปลงนี้ไรก็กลัวนี่ พริกตัวนี้เดือนเดือนเดือนเศษครับนี่เดือนเศษเนี่ยนี่ เดือนก็อีกประมาณสิบกว่ามื้อนี่แหละ เอารุ่นสามเทียครับ นี่เทียที่สามเนี่ยครับผมมารุ่นแล้วผมก็ปกฟางเลย เอารุ่นหมายถึงเสียหญ้าอะไรพี่น้องเพราะบางบางพื้นที่เพิ่นก็บ่รู้ว่าเอารุ่นคือหยัง เอารุ่นคือเสียหญ้าครับ นั่นพี่น้องฟังผมเอาปก เอาครับพี่น้องคลิปนี้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ